วันอาสาฬหบูชาซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนแปดเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของชาวพุทธวันอาสาฬหบูชานั้นมีสาระสำคัญประกอบด้วย หนึ่ง ทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางที่ทรงค้นพบใหม่ สอง ทรงปฏิเสธทางสุดโต่งสองสายที่ไม่ควรดำเนินเพราะไม่ใช่หนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ สาม ทรงแสดงอริยสัจสี่อันเป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนา สี่ โกณฑัญญพราหมณ์ได้ดวงตาเห็นธรรมและขอบวชเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระธรรมวินัย ห้า เกิดมีพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ครบบริบูรณ์ในวันดังกล่าวนี้เราชาวพุทธควรนำเอาหลักธรรมที่ทรงค้นพบโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักเรื่องทางสายกลางและอริยสัจสี่มาเป็นแนวทางในการฝึกหัดพัฒนาตนเพื่อให้มีความร่มเย็นเป็นสุขคมธรรมประจำวันนี้ก็คือทางสายหนึ่งเคร่งตึงถึงที่สุดอีกสายหนึ่งไหลหลุดตามตัณหาทั้งสองทางต่างติดตันอนันตาคือมรรคา ที่ควรหลีกปลีกออกไปคือมรรคาที่ควรหลีกปลีกออกไป
ทางซ้ายหนึ่ง เคร่งตึงถึงที่สุด อีกสายหนึ่ง ไหลหลุด ตามตัณหา ทั้งสองทางต่างติดตันอนันตา คือมรรคา ที่ควรหลีกปลีกออกไป เราเคยลองสองทางอย่างว่านั้น เดินดุมเดิน ดึกดง ลงลับไหล โอนอุทิศ ชีวิตสุดจิตใจ ล องลอยไป ตามตำรับ กับดักครู จึง วันหนึ่ง ตะพึงตื่นขึ้นถามไทย หรือมิใช่ ทางนี้ที่เป็นอยู่ วน ในวง กรงกรอบเพียงขอบคู่ ทางตื่นรู้อยู่หนใดใจเจ้าเอ๋ย ลองทุกทางทางทุกข์ เข้าคลุกค้น ทางสบายตะกายก้น กามเฉลย ต่อทิ้งทางสายเก่า ที่เราเคย สายกลางเผยพระนิพพานพริบานพราว จึง วันหนึ่ง ตะพึงตื่นขึ้นถามไทย หรือมิใช่ ทางนี้ที่เป็นอยู่ วน ในวง กรงกรอบเพียงขอบคู่ ทางตื่นรู้อยู่หนใดใจเจ้าเอ๋ย ลองทุกทางทางทุกข์ เข้าคลุกค้น ทางสบายตะกายก้น กามเฉลย ต่อทิ้งทางสายเก่า ที่เราเคย สายกลางเผยพระนิพพานพริบานพราว สายกลางเผยพระนิพพานพริ บานพราว ง